เป็นการเจอกันครั้งแรกของพระเอกหนุ่มหน้าตี๋ขวัญใจสาวอย่าง เกรท ศพละอัศวะมั่นคง กับนางเอกสาวสุดห้าว แพรวเฌอมาวีร์สุวรรณภานุโชค ในละครดราม่าเข้มข้นเรื่อง รหัสริษยา ของค่าย ดาราวิดีโอ แต่การพบกันครั้งนี้ไม่ธรรมดา เป็นการเจอกันกลางสายฝนแถมหนุ่มเกรทต้องเมาใหม่ช้ำรักเสียอาการจนสาวแพรวต้องยื่นมือเข้าไปฉุดดึงเอาไว้เรียกว่าเป็นการเจอที่ประทับจิตประทับใจเป็นที่สุด ฉากนี้เป็นตอนที่ธนาเกรทศพละเมาใหม่เสียใจที่รู้ว่าพาไหลพิ้งพลอยพาวดีไปแต่งงานกับศิวาแบงค์อาทิตย์เลยจะบุกมาหาเพื่อถามเหตุผล แต่จังหวะนั้นนิชาดาแพรวเฌอมาวีก็มาจอดรถรอศิวาหน้าบ้านพอดีเห็นธนาที่เดินเซตาก็ฝนเลยลงไปดูแล้วดึงรั้งเอาไว้ โดยเบื้องหลังฉากนี้ยกกองมาถ่ายทำกันที่หมู่บ้านเดอเลเคินเมืองทองระหว่างที่รอกลางคืนทั้งเกรทและแพรวถูกลอจุลาออ่านหนูสังวรีบุตรผู้กำกับเรียกมาละลายพฤติกรรมกันก่อนเนื่องจากเป็นการเจอกันของทั้งคู่ในคิวแรกกผู้กำกับ เลยต้องการให้ทั้งสองคนทำความสนิทสนมคุ้นเคยกันก่อนเวลาเข้าฉากด้วยกัน จะได้ไม่เกรงและเขินซึ่งสบายใจหายห่วงได้เพราะสาวแพรวเป็นนัก entertain ตัวยงอยู่แล้ว เมื่อตะวันลับขอบฟ้าแล้วก็ถึงเวลาลงสนามจริงเกรทจะต้องแต่งหน้าให้ดูเมาแล้วผมยุ่งๆแต่ในความเมาและยุ่งเหยิงความหล่อของเกรทก็ยังทะลุออกมาอยู่ดี ทำเอาสาวๆทั้งแท้และเทียมในกองต่างกรี๊ดก็ไกลเรือไม่ตรีสระอดอเด็กยิ่งเวลาแพรวต้องเข้าฉากประชิดตัวพวกทีม support เกรทก็ยิ่งแซวแพรวแกล้งแพรว สร้างเสียงเฮฮาได้ไม่เบาเพื่อเป็นการลดความกดดันและความตึงเครียดของฉากนี้ได้เกรทแอบหลุดขำอยู่หลายรอบเวลาที่แพรวต่อปากต่อคำกับพวกช่างหน้า ช่างผมและทีมเสื้อผ้าหลังจากที่ทุกอย่างลงตัวแล้วก็ถึงเวลาซ้อมใบไม้ไม้ตรีออ่างกอกิ้งเบาๆก่อนที่จะปล่อยฝนเทียม ทั้งเกรทและแพรวก็นัดกันว่าจะเซนจังหวะไหนแล้วแพรวเข้ามาดึงเพราะเกรทตัวใหญ่แพรวตัวเล็กอาจจะมีเสียหลักได้ เมื่อซ้อมจนมั่นใจแล้วก็ถึงเวลาถ่ายทำจริงๆผู้กำกับสั่งเดินกล้องสายฝนเทียมก็โปรยปลายลงมากระยืนนิ่งกลางสายฝนก่อนจะสวมวิญญาณเป็นตัวละคร ท่าทางเสมือนเมาจริงมากเดินโซซัดโซเซซึ่งแพรวที่นั่งอยู่ในเราเห็นเลยกางร่มออกไปดูเกรทตะโกนโวยวายอยู่หน้าบ้าน แพรวเห็นท่าไม่ดีเข้าไปห้ามปรามแต่กระทกยังดึงดันที่จะบุกเข้าไปจนแพรวต้องรวบรวมแรงที่มีทั้งหมดฉุดกระชากเกรท ทั้งคู่ยื้อยุดกันไปมาเกรททิ้งตัวลงกับพื้นแพรวก็ต้องออกแรงดึงเกรทขึ้นมาทุลักทุเลจนแพรวก็เปียกปอนไปด้วยไม่น้อยทั้งที่ในมือกางร่มไว้ เกรทกับแพรวตัวประชิดกันภายใต้ร่มคันเดียวกันเกรทมองหน้าแพรวว่าแบบงงว่านี้คือใครส่วนแพรวก็มองเกรทด้วยความสงสารและเหนื่อยใจ กว่าจะประคับประคองเกรทได้ก็เล่นเอาแพรวเสียพลังงานไปไม่น้อยเพราะเวลาเล่นจริงๆเกรทจะตั้งใจแล้วสวมบทเป็นตัวละครตัวนั้นได้อย่างสมบทบาทแต่รับรองว่าการพบกันครั้งนี้ของทั้งคู่ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน